คือแบบนี่ละลานตามากเลยอ่ะคือไม่ได้มาเดินตลาดแบบนี้นานแล้วตั้งแต่บางกระเจ้าเนาะแต่ที่นี่ของกินเยอะกว่านะเรียกว่าเยอะมากอ่ะแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้นี่ปลาทูเหรอ โอ้โห เมืองนอกเลยเหรอฮะ
อันนี้ส่งอเมริกาค่ะ
ถามจริง
ใช่ส่งมานานแล้วส่งมา20 ปีแล้ว
ไอติมกินง่ายๆโอ้โหนี้สดชื่นมากเหงื่อหดหมดเลยอ่ะ นี่ไม่ได้ acting เหงื่อหดไปหมดเลย ด้วยความเป็ดอร่อยอยู่แล้วแล้วแบบเอาไปทำอะไรก็อร่อยคุณผู้ชม
เร็ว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 อย่าหัวเราะ ตายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่รู้หรอก
กลับแล้วนะ
ฉันมาทำอะไร <laughs>
น้ำตาจะไหลจริง